น่านยังวิกฤตน้ำท่วมวัดภูมินทร์ ปู่ม่านย่าม่าน เสี่ยงเสียหายหนัก พระเณร ยี่สิบห้า รูปลุยน้ำสำรวจฐานพระอุโบสถหวั่นทรุด วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดภูมินทร์ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่านพบว่าน้ำยังท่วมล้อมรอบวัดระดับน้ำลึกกว่า หนึ่ง เมตรส่งผลให้พระและสามเณรกว่า ยี่สิบห้า รูปยังคงใช้ชีวิตอย่างยากลำบากขาดน้ำประปา และไฟฟ้าใช้หลายวันติดต่อกัน แม้เช้าวันนี้ฝนจะหยุดตกและระดับน้ำเริ่มลดลงเพียงเล็กน้อย แต่พระสงฆ์ต้องลุยน้ำออกสำรวจความเสียหาย โดยเฉพาะบริเวณพระอุโบสถที่ภายในมีจิตรกรรมฝาผนัง ปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักบรรลือโลกอันล้ำค่า พระมหาสุดสาครพระเลขาผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเปิดเผยว่าหลังน้ำท่วมขังต่อเนื่อง สองถึงสาม วันเพิ่งมีโอกาสเข้าสำรวจวันนี้ พบว่าฐานพระอุโบสถแตกร้าวหลายจุดรวมถึงผนังภายในมีรอยร้าว และเริ่มบวมหวั่นเกิดการทรุดตัวในระยะต่อไป พระเลขาผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเผยอีกว่าครั้งนี้เป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบหลายปี ระดับน้ำสูงถึงคอพญานาคเก็บของไม่ทันเลย พระเณรลำบากมากต้องจุดเทียนอยู่กลางน้ำ และช่วยเหลือตัวเองอย่างเต็มกำลัง พร้อมทั้งวิงวอนให้กรมศิลปากรเร่งเข้ามาสำรวจ และดำเนินการซ่อมแซมโบราณสถาน โดยเฉพาะฐานพระอุโบสถ ซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญทางประวัติศาสตร์ และจิตรกรรมล้านนาที่หาค่ามิได้ ปัจจุบันวัดภูมินทร์ยังมีน้ำท่วมขัง โดยรอบการสัญจรเป็นไปอย่างยากลำบากขณะที่การฟื้นฟู ยังไม่สามารถเริ่มได้เต็มรูปแบบจนกว่าน้ำจะลดลงโดยสิ้นเชิง